สวัสดีครับนะครับวันนี้อยู่กับผมนะครับผู้ชงที่ปรึกษาการขาย Perfect Car นะครับวันนี้ก็เป็นฤกษ์งามยามดีนะครับ มาส่งมอบรถกันอีกแล้วนะครับ ขออนุญาตนะครับ วันนี้ผมมาส่งมอบรถให้กับคุณพี่อะไรครับ
โยครับผม
โอเค พี่โยนะครับ วันนี้พี่โยมารับรถรุ่นอะไรครับพี่
Sienta ครับผม
Toyota Sienta นะครับ 1.5V ปี 2018 นะครับผมมีความประทับใจเกี่ยวกับการบริการของ Perfect Car อย่างไรบ้างครับพี่
ครับบริการดีครับตามงานตามอะไรดีครับผมแล้วก็ take care ลูกค้าดีครับผม
นะครับผมก็ผมรบกวนให้พี่โยเนี่ยช่วยรีวิวให้หน่อยได้ไหมว่ารถของเรามีความสวยงามอย่างไรบ้าง แล้วก็การบริการของเราเป็นไงบ้าง ช่วยแนะนำเพื่อนที่กำลังมองหารถอยู่ด้วยได้ไหมครับ
ได้ครับผมก็ โอเคนะครับคือดูแลรถดีลูกค้าแล้วก็ เรื่องรถก็สวยครับสภาพรถโอเคครับผมดีครับผม
ครับ โอเคนะครับ ก็ขอบพระคุณพี่โยด้วยนะครับ วันนี้ก็เดี๋ยวขอตัวนะครับขออนุญาตไปส่งมอบรถให้กับพี่โยก่อนนะครับผมใครสนใจรถมือสองก็ติดต่อได้ที่ผมโดยตรงนะครับ 0982632341 ครับ ผู้ชงครับ สวัสดีครับ